สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้จะพามาดู ต้นถั่วฝักยาวของเราค่ะ ต้นถั่วฝักยาวพันธุ์เดิมที่ยายเคยปลูกไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ค่ะ ใส่ช่องแข็งไว้ ตรงฝาตู้เย็นมันก็ไม่แข็งหรอกค่ะ แต่มันก็เก็บไว้ได้นาน ยายก็เอามาปลูกก็ประมาณน่าจะไม่เกิน2 สัปดาห์ นะ วันนี้ก็ต้นมันสูงพอประมาณแล้วก็ประมาณคืบกว่าๆยายก็มาทำค้าง วันนี้ยายก็ทำค้างแบบสลับ เป็นฟันปลาแบบนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ซึ่งยายก็ซื้อไม้ไผ่ เขาเรียกว่าไม้รวกไหม นี่ยาวก็ประมาณเมตรกว่าๆมัดนี้แต่เดิมขายมัดละ90 บาท ก่อนหน้านี้70ด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวนี้ขายมัดละ100 20 อันค่ะ20 อันหรือ20 ลำเนี่ยแหละค่ะ เท่ากับลำละ5 บาท แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องซื้อมา เนี่ยความยาวก็เมตรกว่าๆยายก็มาทำค้างให้มัน สลับฟันปลา ก็ถือว่าง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ยายก็พามาดู ก็ปักสลับเนี่ยค่ะ คล่อมต้นถั่วของเราค่ะ ถั่วฝักยาว ซึ่งยายปลูกไว้2ที่ค่ะ ที่นี้ก็เป็นแปลงยาว ยายก็เคยปลูกไว้นะทำค้างแบบนี้ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ แค่ใช้อิฐเนี่ย ตอกลงไป ดินมันค่อนข้างจะนุ่มและมันก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกไม่นานเราก็จะได้กินฝักแล้วเนาะมันรดน้ำช่วงนี้ยายก็จะรดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เป็นน้ำพวกบรรดาเศษอาหารนะ เดี๋ยวยายจะพามาดูว่าถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้นอกจากตรงนี้แล้ว ยายก็ปลูกแบบทำค้างด้วยกิ่งไม้ค่ะ กิ่งไม้กิ่งกระโดนที่เราตัดกิ่งทิ้งไปมันเป็นกิ่งใบหลุดแล้วเราก็เอามาทำเป็นค้างถั่ว เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ พามาดู ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ ยายก็จะปลูกรอบๆค้างนี้ เดิมค้างนี้เป็นค้างมะระจีนที่ยายเคยปลูก แต่ไม่ได้ผลค่ะ มะระจีนที่ยายปลูกอันนี้ไม่ได้ผล ซื้อกินดีกว่า แต่ถั่วฝักยาวได้ผลแน่นอน อันนี้ยาวมากเลยค่ะ สังเกตว่าตรงนี้จะอยู่ใต้ร่มกล้วยค่ะ มันก็จะค่อนข้างจะสูงยาวหน่อยทั้งๆที่ปลูกพร้อมๆกันนะคะ ใบมันต้นมันยืดหาแดด แต่ก็โดนแดดประมาณ 70% ตรงโน้นมันแทบจะ 100% เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้พวกนี้ที่ยังมีอยู่เนี่ยมาปักเพิ่ม ก็จะเป็นค้างอีกแบบหนึ่ง ก็เช่นเดียวกับค้างของผักเชียงดาเนี่ยค่ะ ที่ยายทำไว้เนี่ยค่ะ มันก็ขึ้นไปเรื่อย เนี่ย ง่ายๆค่ะ ส่วนไม้ไผ่อันนู้นเราซื้อมา อันนี้ของฟรีค่ะ เพราะต้นกระโดนบ้านเราเนี่ยเราปลูกไว้ริมที่ดินค่ะ มันก็หลายต้น นี่พอมันเป็นพุ่มใหญ่มากเราก็ตัดทอนกิ่ง ก็เอากิ่งแห้งๆมา เนี่ยค่ะ มาทำค้างถั่ว เดี๋ยวเราก็มาปักเพิ่ม ก็เรียนรู้กันไปค่ะ ทำอะไรง่ายๆค่ะ อยู่บ้านเราก็เพลิดเพลินกับต้นหมากรากไม้ที่เราปลูก งามบ้างไม่งามบ้าง แต่บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสุขทางใจค่ะ นี่กล้วยเหมือนกันเห็นไหมก็พามาดูการทำค้างถั่วของยายนั่นเองนะคะ วันนี้ ก็ถือว่าง่ายๆเลย ก็ถือว่าเป็นเทคนิคง่ายๆ ซึ่งบางคนอาจจะทำค้างอีกแบบหนึ่งที่ยากกว่านี้ เราเอาอะไรก็ได้ที่ง่ายๆค่ะนะคะ มาทำกันเดี๋ยวก็ได้ฝักกินแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่อง และสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ สวัสดีด้วยต้นถั่วฝักยาวค่ะ สวัสดีค่ะ